สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ในด้านความรักเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ ขอให้ก่อนที่ลูกดวงจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งแล้วก็ถึงนึกถึงหน้าคนรักของเรานะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ วันนี้เนาะหมอจะมาเตือนนะคะ ในด้านสาวๆหรือจะเป็นผู้ชายก็ได้ไพ่มันอาจจะสลับกันได้เป็นได้ทั้งหญิงและชายที่โดนกระทำณตอนนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะมันจะเป็นพลังงานด้านบวกที่ดีนะคะเลิกง้อหรือขอร้องความรักหรือตื้อหรือยื้อเขาไว้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะหมดเวรหมดกรรมกับเขาแล้วในณวันนี้นะ สิ่งที่หมอเห็นนะคะ พลังงานที่หมอยังไม่ได้จับไพ่ขึ้นมานะคะ ขอให้คุณดึงดูดคนที่ใช่สินเสมอกับไพ่ของหมอนะคะ และคนที่มีอารมณ์หรือฟีลลิ่งตอนนี้ที่เหมือนกับไพ่หมอนะคะ ดึงดูดเข้ามาเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอนะ เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ เลิกร้องขอหรือง้อขอเขาเหมือนขอความเห็นใจเหมือนคนขอทานที่ไปขอความรักนะคะ คุณจะดูไร้ค่าเนาะ เรามาดูกันเลยว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะ และมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาแม่นยำนะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งนะคะ นึกถึงชื่อนามสกุลตัวเองและใบหน้าคู่รักคนรักเราที่มีปัญหาอยู่ณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปมรักสามเศร้าเราสามคนหรือแม้กระทั่ง รักๆเลิกๆไปๆกลับมาลักษณะประมาณนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อนะคะในไพ่ใบนี้เนาะคืออยากจะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่กล้าเริ่มต้นเพราะยังคิดว่าเสมอว่าชีวิตคู่เรามีโอกาสที่จะอยู่กับเขาได้ลักษณะประมาณนี้ อย่าไปลดค่าตัวเองนะสิ่งที่หมอเห็นนะคะอ่ะเรามาดูไพ่เลยว่าจะบอกกล่าวอะไรค่ะเนี่ยสิ่งที่หมอบอกเห็นชัดเจนเลยค่ะ เขารู้สึกว่าแฟนของคุณเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะทำคุณเจ็บปวดเสียใจมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วในไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นการหักหลัง การแทงข้างหลัง การไปไปมามา การกลับคืนมาแล้วมาขอโอกาส เราก็ให้โอกาสทุกครั้งในไพ่ใบนี้เขาเป็นคนที่ เขาคิดว่า เราจะกลับมาหาเราตอนไหนก็ได้ เขามองเราเหมือนเป็นของตายนะคะ หมอต้องบอกก่อนเลยนะในไพ่ใบนี้ เนี่ยเขาเห็นเป็นคุณคุณเหมือนของตายเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ เขารู้ว่ารักเรามากนะคะ เราให้เวลาให้คุณค่าเขาทุกอย่างดูแล support ไม่ว่าการยามเจ็บป่วยอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผมคุณดูแลเขาสารพัดนะคะ แต่เขาไม่มองมองเห็นคุณค่าขอโทษค่ะเขาไม่มองเห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ในตัวเราเขาจะเห็นเราเมื่อตัวเขาเดือดร้อนนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ เขาเป็นคนที่พอเราจับเขาแต่งตัวดูแลเสื้อผ้าหน้าผมกลับไปมองหาผู้หญิงคนอื่น หรือไขว่คว้าในสิ่งที่ไม่ใช่เราอยู่ตรงหน้านะคะ เขาเป็นบุคคลที่น่ากลัวเนาะในไพ่ใบนี้เป็นคนที่อันตราย บางทีอารมณ์ร้อนใจร้อนบางทีถึงขั้นลงไม้ลงมือกับคุณเนี่ยแต่คุณก็ยังรักเขายังให้เขาก็ทำอยู่นะคะ ในไพ่ใบนี้เนี่ยขอร้องอ้อนวอนเขาเหมือนคนเหมือนคนขอร้องความเห็นใจเหมือนคนขอทานที่หมอบอกลักษณะประมาณเนี้ยทำไมต้องไปวิงวอนอ้อนวอนเขาหรือคุกเข่าขอร้องเขาทุกครั้งในการที่จะเลิกลากัน หรือเขาเป็นคนที่ฝ่ายไป ทั้งๆที่เขาทำเราเจ็บปวดสาหัสมากเลยนะคะ ในไพ่ใบนี้ทำไมคุณถึงไม่ลืมอดีตทำไมคุณไม่อยู่กับปัจจุบันและรักและให้เกียรติตัวเองบ้าง บทจะไปเขาไปเลย บทจะมาเข้ามาลักษณะประมาณนี้ด้วยความใจร้อนอารมณ์ร้อนของเขาเนี่ยคุณจะอยู่กับเขายากนะคะ บุคคลคนนี้มันเป็นได้ทั้งหญิงและชายนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปนะคะ พอเรามีพอเราจะทำใจได้สักระยะหนึ่งวนกลับมาแล้วบางคนไม่ถึงเดือนบางคนไม่ถึงสองอาทิตย์สามวันห้าวันก็วนกลับมามาคุยกับเราอีกแล้วพอเราจะใจแข็งสุดท้ายก็กลับมาคราวนี้หมอต้องบอกเลยว่าคุณห้ามใจอ่อนนะคะถ้าคุณใจอ่อนมันจะกลับมาอยู่จุดเดิมแล้วทำให้คุณเสียใจหนักกว่าเดิมทิ้งภาระปัญหาไว้ให้เราหลายๆอย่างนะคะพูดง่ายๆว่าโยนขี้ไว้ให้เราถ้าหมอพูดลักษณะประมาณนี้นะคะต่อไปนี้ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะขอหมอเปิดไพ่สักสามใบนะคะวันนี้ขอเปิดเยอะนิดนึงนะเพราะว่าดูแล้วคุณเป็นคนที่น่าสงสารนะคะจะหมดกรรมวิบากกรรมแล้วค่ะคุณจะเกิดการเริ่มต้นใหม่ในไพ่ใบนี้จะคนที่เข้ามาดูแลนะคะจะมีคนที่เข้ามา support เรื่องการเงินนะคะฐานะทางการเงินดีหน้าที่การงานดีอาจจะเป็นผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่อายุอาจจะมากกว่าเรานะคะอาจจะมากกว่าหรือเขาอายุมากหน้าตาดูเด็กก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าบางคนบางกรณีอาจจะอายุมากไปเลยก็ได้ค่ะอายุมากเป็นรอบๆเลยที่หมอบอกค่ะบางคนเกือบสิบห้าปียี่สิบปีแต่ถามว่าดีไหมดีเขาจะเข้ามา support ช่วยเหลือดูแลสนับสนุนหรือคนอาจจะมีธุรกิจธุรกิจกิจการอะไรเป็นของตัวเองในเร็วๆนี้นะคะมันอาจจะเกิดขึ้นในสี่เดือนห้าเดือนนี้ที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณี อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานได้เดินทางพบรักชาวต่างชาติต่างภาษามันเป็นไปได้สูงในไพ่ใบนี้คุณอาจจะเจอคนที่แบบว่า ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับการส่งออกทางต่างประเทศหรือว่าทำงานโดยตรงเกี่ยวกับต่างชาติโดยตรงที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้คุณจะเจอคนดีนะคะที่เขาพร้อมจะให้เกียรติเราและเขาก็รักลูกและครอบครัวเราด้วยใครในกรณีที่เป็นพ่อม่ายแม่ร้างเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจออาจจะเป็นชาวต่างชาติที่หมอบอกหรือเชื้อสายลูกครึ่งลักษณะประมาณนี้เขาจะเข้ามา support ดูแลคุณนะคะใจเย็นๆนะในห้าเดือนนี้คุณมีเกินมีเกณฑ์เจอแน่นอนแต่ขอให้คุณนะยุติจบความสัมพันธ์กับคนเก่าอย่าไปร้องขออ้อนวอนความรักเขาเพราะชีวิตคุณอยู่เหมือนตายทั้งเป็นในไพ่ใบนี้เจ็บสาหัสทุกข์ทรมานเขาทำร้ายจิตใจเราหลายๆอย่างบางทีเราเรายอมเจ็บตัวเพื่อเขาเพื่อปกปกป้องเขาเนี่ยที่หมอบอกบางทีพ่อแม่คนในครอบครัวบอกกล่าวเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์กันได้กลับมาดีกันหรือบางคนเก็บความรู้สึกไว้คนเดียวไม่ยอมบอกพ่อแม่นะคะคนในครอบครัวคุณจะรู้สึกเสียใจเจ็บปวดกินไม่ได้นอนไม่หลับมีความเครียดพะวงนะคะในหลายๆด้านนะคะเกี่ยวกับตัวคนรักของเราเนาะเรารู้สึกไม่โอเคไม่สบายใจหรือบางคนบางกรณีเนี่ยมีเราอยู่แล้วไปมีคนอื่นในเวลาเดียวกันแต่ก็ไม่ยอมเลิกหรือทิ้งเราไปนะคะหมอถึงบอกไงคะอย่าไปอ้อนวอนร้องขอความรักจากคนคนนี้นะคะปล่อยเขาไปให้เขาไปอยู่ที่ที่ที่เขาชอบนะคะเพราะใครทำวิบากกรรมยังไงกรรมมันก็ต้องตามสนองในรูปแบบที่เขาทำกับเราเช่นกันนะคะวันนี้เขาทำร้ายจิตใจเราวันนี้เขาตบตีเราทำร้ายร่างกายวันหนึ่งเขาก็ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้เช่นกันที่หมอบอกนะคะเพราะไม่มีใครยอมที่จะเจ็บปวด อยู่ได้เสมอไปทุกคนมันมีจุดขีดจำกัดที่หมอบอกนะคะ รักและเคารพตัวเองก่อนนะไพ่ค่อนข้างจะเสียใจเศร้าซึมนะคะ หมดหมดหนทางไม่รู้จะไปต่อยังไงนะคะ ขอให้คลิปวิดีโอนี้ของหมอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้พันฝ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ แล้วขอให้คุณน่ะเจอคนดี คนที่ใช่ คนที่ไม่ดี คนไม่ใช่ ถ้ามันวนกลับมาอย่าไปเอามันค่ะ เพราะถือเราหมดเวรหมดกรรมแล้วในไพ่ใบนี้เราเกิดใหม่แล้วค่ะเนี่ย เหมือนมีอะไรดีๆแสงสว่างกำลังเข้ามาชีวิตจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ บางคนเนี่ยไปสวดมนต์ไหว้พระอาบน้ำมนต์เลยค่ะ ล้างซวยที่หมอบอกชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สวดมนต์ทำบุญทำทาน เอาโหสิกรรมให้เขาไป แล้วคุณจะเจอคนที่ดีมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเอง ชาวต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่อายุมากกว่า support ดูแลเราที่หมอบอก มันเป็นได้ทั้งหญิงและชาย ขอให้คุณพบเจอคนนั้นโดยเร็ววันนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนา ขอให้เจอคนรักที่ดี คนที่สนับสนุน support เรา มีธุรกิจการงาน มีเงินที่มั่นคงปลดหนี้หมดสินให้เรานะคะ ขอให้คุณสมหวังนะ ให้ก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจให้ผ่านทางคลิปวิดีโอนี้นะคะ รักทุกคนและขอให้คุณมีความเข้มแข็ง เชื่อว่าวันที่ดีมันรอเราอยู่เสมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ